ก็ทักทายกันตอนพักเที่ยงนะพี่คิงด้วยนะครับก็ทักทายทุกท่านนะครับ มาพูดคุยมาแลกเปลี่ยนมาทักทายกันครับที่เข้ามาแวะเวียนมาทักทายให้กำลังใจกันเนาะครับผมขอบคุณมากขอบคุณมาก ผมก็ทักทายพูดคุยทั่วไปครับ1 ชั่วโมงนะแต่วันนี้ไม่มีเลยนะ <laughs> แต่วันนี้ไม่มีฝนเลยเมื่อวานฝนเยอะมากตอนนี้ของเมืองไทยก็เที่ยง 25ครับตอนนี้นะ สักแป๊บหนึ่งนะครับกำลังทยอยทักทายเพื่อนๆอยู่นะครับแป๊บหนึ่ง แต่ก่อนเห็นรูปโปรไฟล์เป็นผมยาวเนาะตอนนี้เมื่อวานเห็นรูปเป็นผมสั้นเลยนี่ใช่ไหมผมสั้นสวยดีอ่ะสวยนะ โอ้เยอะ น้ำก็ท่วมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนาะเมื่อวานแล้วก็มาไวด้วยครับตรงไหนผมว่ามันน่าจะมาจากไอ้ลำโพงแดงนี่แหละแต่ผมยังไม่ได้แก้ไขนะ แล้วไปแก้ไข ก็ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เยอะ ทางโน้นน้ำท่วมไหมฝนตกเยอะไหม นี่ถ้าฝนตกลงอีกก็น้ำก็ขึ้นอีกอะครับตอนนี้น้ำกำลังแบบมาเลยอะครับ เพราะการแนะนำ เท <coughs> คนิคเนาะที่เอามาใช้ ก็เรียนรู้ไปครับพ่อผมก็พยายามเรียนรู้ศึกษา <coughs> แล้วก็มาทดลองนะแล้วเขาก็แจ้งกระดิ่งมาตลอดแต่เราก็ตอบไม่ได้ไงครับเราก็ดูเฉยๆไม่รู้ทำยังไง นะตอนนี้พี่เขาแนะนำดีๆ นะกันมาเลยอิ่มครับเลยไม่ทานนะครับ ก็อย่าลืมทานอาหารกลางวันกันนะครับ พานลีเนาะแต่พี่ทันกีฬาสวัสดีนะ ก็ทักทายทุกท่านนะครับ ผมก็ของผมเองนั่นแหละก็ถ่ายทอดไปทำมา8 เดือนเนาะ ก็ถ่ายทอดไปเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมก็เรียนรู้ ไม่มีโอครับตอนเช้าอ๋อไม่มีโอใช่ไหมอ๋อเหรอ ไม่รู้ผมเหลือเซ็งเมื่อวานจริงว่าอยากกินต้มเหมือนกันนะต้มแกงส้มปลาเนาะ ช่วงนี้ปลาเยอะครับเขาหาปลาเขาได้ปลาได้จิ้งกุ่งคุณดีพรจิ้งทยอยลบอะครับไม่หมดครับเราทำเยอะเนาะไม่หมดนะครับ แต่ก็ทำต่อไปครับแต่ก็มาแหละเมืองไทย <laughs> คิดถึงครอบครัวเมืองคิดถึงเมืองไทยโอ้ไม่ได้มาหรอก <laughs> ให้ประมาณนี้เนาะแถวสวีเดนนะครับ เมื่อคืนก็ไปดูไอ้อะไรคุณแม่เมย์อะไรอ่ะอีกคนหนึ่งนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ก็อาจจะเครียดนิดๆแบบนี้ก็โล่งแล้วสบายๆก็ไปเรื่อยๆเอง เรื่อยๆแฟนเขาเป็นสจ๊วตอ่ะเป็นคนลาวอ่ะคุณสิริพร เป็นคนลาวอ่ะที่มีลูกสาวคนนึงแล้วแฟนเขาเป็นสจ๊วตมั้ง ก็ขอบคุณแล้วครับขอบคุณหลายๆ ก็ทักทายพูดคุยกันไปสบายๆครับ1 ชั่วโมงเพื่อว่าให้ AI เขาเวลาทาง AI ทางเฟซเขาแจ้งมาว่าคลิปที่จะมีคุณภาพอย่างถ้าเป็นคลิปยาวมี9ข้อ เราทำได้กี่ข้อเราต้องทำไม่รู้นะผมก็ทำของผมไปเรื่อยเปื่อย เอ๊ะเมื่อวานมีงานอะไรเมื่อวาน ก็ทำทั่วไปนะเดือนเท่านั้นเองนะฮะก็8 เดือนแต่ว่าก็มีความมีประสบการณ์นะครับมีหลายอย่างนะครับในการทำที่สามารถจะแลกเปลี่ยนกันได้ ขอทักทายกันนะครับทักทายครับพักเที่ยงครับ อ๋อสวัสดีครับพี่คิง เขาขยันนะเขาเป็นอะไรผู้ช่วยพยาบาลครับอยู่สวีเดนเหมือนกันนะคุณสิริพรไม่รู้อยู่ใกล้กันไหมอยู่คนละนี่กันหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาเก่งนะเขา ผมไปชมเขาจนดึกเลย <laughs> และอีกคนหนึ่งที่เขา ครับ ทักทาย ข้ามภาคไม่ดับก็ต้องขอบคุณพี่อะไรอุดมมั้งที่บอกว่าไม่มีเสียงนะครับวันนี้เสียงน่าจะมานะ <laughs> สวัสดีครับก็ลูกเขาอายุ16 ปีแล้วสวยๆนะเหมือนแม่เลยอ่ะ <laughs> เขาชื่อไอ้คุณเมย์แต่ชื่อเพจเขาชื่อคุณเมย์อะไรเนาะอะไร <laughs> เขาก็ทักมาหลายครั้งอยู่ อยู่สวีเดนเหมือนกันนะ เขาเก่งนะ ตอนแรกก็ตกใจหมดนึกว่าเป็นไอ้ เขาขึ้นโพสต์ว่าไอ้แฟนไอ้อยู่กันมา10 ปีแล้วก็พอดีมีเคสที่เดทด้วยครับเดทจากการเจ็บป่วยด้วยก็ต้องลงไป สอบสวนไป ติดตามอ่ะเดี๋ยวก็จะลงเที่ยง25เป็นเวลาทานพอดีวันนี้นัดลูกค้าไหมครับ ได้ลูกค้ากี่คนวันนี้ <laughs> น้องเห็นรูปในโปรไฟล์ใน user แต่ตอนหลังนี่เห็นลงโพสต์เลยโอ้สวยนะ <laughs> จะมาขายก๋วยเตี๋ยวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวมันมาเลยอิ่มครับเลยไม่ทานนะครับ ก็อย่าลืมทานอาหารกลางวันกันนะครับ พานลีเนาะแต่พี่ทันกีฬาสวัสดีนะไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ทำผมไปเรื่อยเปื่อย เอ๊ะเมื่อวานมีงานอะไรเมื่อวาน ก็ทำทั่วไปนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ แตกร้านอีกไหมของพี่ก็ยังเหมือนเดิม วันก่อนเพิ่มกี่ข้ออะไรประมาณนี้ครับผมเพิ่งรู้นะแต่ก่อนก็ไม่รู้ แต่การเข้าไปดูตรงไหนวันนี้ใช้ได้แต่ก่อนเราไม่รู้เรื่องของลำโพงแดงเยอะ <laughs> คงอีกนาน <laughs> ผมก็ทยอยลบยังไม่หมดเลยเมื่อวานก็มีหลายท่านแนะนำเรื่องของไอ้ ฝนตกไหมบ้านพี่หยุดแล้วโอ้ยเมื่อวานไปเส้นทางเดิมน้ำของผมเองนั่นแหละก็ถ่ายทอดไปทำมา8 เดือนเนาะ ก็ถ่ายทอดไปเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมก็เรียนรู้ ครับ ทักทาย ข้ามภาคของผมเองนั่นแหละก็ถ่ายทอดไปทำมา8 เดือนเนาะ ก็ถ่ายทอดไปเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับผมก็เรียนรู้ต่อไป ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ ยศสงสัยกำลังทานข้าวแน่เลย เมื่อวานไอ้บ้านผมเลยไอ้ฝนตกมากเยอะมากน้ำท่วมเลยนะเมื่อวานของเมืองไทยเมื่อวาน7 โมงอ๋อ7 โมงกว่าใช่ ยังไม่มาครับ ก็ทักทายทุกท่านนะครับ ผมก็ทยอยลบอะครับไม่หมดครับเราทำเยอะเนาะไม่หมดนะครับ แต่ก็ทำต่อไปครับแต่ก็เยอะ น้ำก็ท่วมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับหลายๆท่านนะครับที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเนาะเมื่อวานแล้วก็มาไวด้วยครับเลยลบไปหมดเพราะมันทอดเราทำมานานครับคลิปมันก็จะเยอะเนาะ ลบก็ไปหมดนะให้ AI ช่วยตรวจ AI ก็ทยอยแจ้งมาเรื่อยๆก็ต้องยอมรับอะไร เขาก็ทักมาหลายครั้งอยู่ อยู่สวีเดนเหมือนกันนะ มาแหละเมืองไทย <laughs> คิดถึงครอบครัวเมืองคิดถึงเมืองไทยโอ้ไม่ได้มาหรอก <laughs> เที่ยง 25เป็นเวลาทานพอดีวันนี้นัดลูกค้าไหมครับ ได้ลูกค้ากี่คนวันนี้ <laughs> ได้อยู่ นะครับได้เปลี่ยนได้อยู่ตรงนี้นะปัญหาของผมก็เป็นเรื่องของยอดวิวที่มันไม่ขึ้นนะครับก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันก็พยายามทำทุกวิถีทางนะมันก็ไม่ได้นะมันก็ไม่ได้อะ ครั้งก่อนก็ทีนึง ไม่มีใครไม่เป็นไรหรอกจริงว่าอยากกินต้มเหมือนกันนะต้มแกงส้มปลาเนาะ ทุกนี้ปลาเยอะครับเขาหาปลาเขาได้ปลาได้จิ้งกุ่งคุณดีพรจิ้งแล้ว รอดไหมเนี่ย โอ้ยทำไงดีอะ ก็ทักทายทุกท่านนะครับ ผมก็ สวัสดีครับทักทายนะครับทักทายทุกท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้เนาะวันนี้ก็เป็นวันดีนะ ก็ขอให้ทุกท่าน ก็ทักทายทุกท่านนะครับ ผมก็กะเช้ากะไป <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ขึ้นมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วเอกเลยครึ่งชั่วโมง บาทนิด แม่เมสวีเดนใช่ใช่ใช่แม่เมสวีเดนหุ่นเขาน่ารักเนาะเขาน่ารักเขาเก่งนะ เป็นไอ้ผู้ช่วยพยาบาลใช่ไหมนั่นแหละ ปิดไมค์ก่อน ถ้าไม่ติดไมค์เสียงไม่ดัง เสียงไม่ดัง